ถูกใจหลายคนเลยแม่เรื่องเป็นชู้เรื่องเป็นม่ายอย่างเงี้ยถนัด ใช่ไหม นี่ยืนอยู่ก็แย่งแฟนกันนะเนี่ย เห็นรักกันอยู่เนี่ย แย่งไหมแย่งไหมคะอะไรนะ ไม่ก็มีเยอะเหรอคะ ตายแล้ว เดี๋ยวเราทำสโมสรขึ้นมาดีกว่านะ รับเฉพาะคนเป็นม่ายอย่างเดียวนะ เป็นม่ายขันหมาก เป็นเพลงแบบเก่าๆนะคะช่วงนี้ก็คงมีเพลงเก่าๆมามอบให้นะคะแต่ว่า กินอะไรกันคะ อะไรนะ หนูรู้ค่ะ หนูรู้ค่ะสามีมาไหมคะไม่มาค่ะก็เหมือนเป็นม่ายแหละค่ะตอนนี้ เป็นม่ายสักชั่วโมงนึงมาก่อนนะคะเดี๋ยวกลับบ้านไปค่อยมีคู่เนาะได้แต่อยู่เป็นเพื่อนคนเป็นม่ายกันนั่นเลย ค่ะ กี่ชั่วโมงนะ5 ชั่วโมงได้ เขาเคอร์ฟิวใช่ไหม สามีเคอร์ฟิว ไม่ได้รัฐบาลนะ สามีบอกถ้าไม่กลับบ้านตอนประมาณเที่ยงคืนเลิกกัน แล้วลูกกูก็ไม่เอาด้วยเอาไปเลี้ยงเลยนี่ ถูกใจพูดถูกใจเดี๋ยวพูดถูกใจไม่ต้องมีทิปนะ หนูล้อเล่น หนูล้อเล่นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหลังๆมันไม่มีเดี๋ยวหลังๆมันไม่มีเดี๋ยวก่อน ตอนนี้ต้องขอความร่วมมือนะคะหลายๆคนนะคะที่มีแรงนะคะช่วยลุกขึ้นมาแล้วก็ ขอบคุณค่ะ ทำ หนูไม่ใช่เลยนะไม่ใช่อะไรหนูอยากให้เวทีมันสูงกว่านี้มันจะได้ มันยังเหลือที่ครับยังเหลือที่อยู่ ตอนแม็กไม่ได้คิดว่ามันจะยาวขนาดนี้ เอาเป็นเพลงเก่าๆนะคะเป็นเพลงที่คงต้องลุกขึ้นมาเต้นนะคะเพราะเพลงนี้ชื่อเพลงว่าออกมาเต้น